รู้กันหรือไม่คะว่า JOBBKK เนี่ยไม่ได้มีแค่ตำแหน่งงานประจำที่เปิดรับสมัครอยู่ในเว็บไซต์นะคะ JOBBKK เนี่ยก็ยังมีตำแหน่งงานฟรีแลนซ์ที่เปิดรับสมัครเหมือนกัน วันนี้เนี่ยพลอยก็เลยจะมาแนะนำตำแหน่งงานฟรีแลนซ์ที่น่าสนใจทำงานแบบ work from home จะมีตำแหน่งงานอะไรกันบ้างไปดูกันค่ะ บริษัทแรกนะคะ บริษัท Synergy Corporation ประเทศไทยจำกัดกำลังเปิดรับสมัครตำแหน่งครีเอทีฟคุณสมบัติอายุตั้งแต่ 27-40 ปี วุฒิป.ตรีประสบการณ์ 5 ปีขึ้นไปค่ะ บริษัทที่ 2 นะคะ บริษัทไทยวิวัฒน์โซล่าจำกัดกำลังเปิดรับสมัครตำแหน่งฟรีแลนซ์ marketing คุณสมบัติอายุตั้งแต่ 20-55 ปี วุฒิการศึกษาม.6 ขึ้นไป ยินดีรับเด็กจบใหม่และผู้ไม่มีประสบการณ์ค่ะ และบริษัทสุดท้ายที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้นะคะ คือบริษัทไพคาเรนจำกัดกำลังเปิดรับสมัครตำแหน่งเซลล์ฟรีแลนซ์คุณสมบัติอายุตั้งแต่ 25 ปีขึ้นไป วุฒิการศึกษาป.ตรีประสบการณ์ตั้งแต่ 1-6 ปีค่ะ และนี่ก็คือตำแหน่งงานฟรีแลนซ์ที่เรามาแนะนำกันในวันนี้นะคะ หากใครสนใจเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียด